มาอัปเดตบอทเคลียร์สเตจหลัก Line Ranger หนึ่งร้อยห้าสิบด่านครับผม มาไปทีเราไปดูตั้งค่า MuMu Player แบบละเอียด อ่ะขั้นตอนแรกคุณ ไปเช็คเวอร์ชัน about Mumu ตัวนี้ก่อน แนะนำให้ใช้เวอร์ชันล่าสุดนะ อ่ะ is it the last version โอเค ถ้ามันมีเวอร์ชันใหม่ มันจะมีให้กดอัปเดต คุณก็กดอัปเดตไป ก็คือกดไปที่ about Mumu ตัวนี้ เพื่อเช็คเวอร์ชันเนาะ โอเค ต่อไป ตั้งค่า Mumu อ่ะ ไปที่การตั้งค่าก่อน สำหรับตัว Mumu เองเราจะตั้งค่าธีม ตัวนี้ให้เป็นธีม dark สีดำ แล้วก็ เอ ดี บี port อ่ะมันตั้งไม่ได้ อ่ะ ก่อนจะเข้า device มันมี device ให้ตัวแรกก็กด สาม จุดก่อน device setting อ่ะ ในหัวข้อ performance ตัวนี้ เราเปลี่ยน อ่ะ กดไปที่ custom แล้วก็ใส่ ซี พี ยู สอง RAM สอง อันนี้คือขั้นต่ำ ซี พี ยู สอง RAM สอง นะ ก็ไปที่ display เอ้ย display setting อ่า อ่า width ความกว้างเป็น เก้าหกศูนย์ Height เป็น ห้าสี่ศูนย์ แล้วก็ ดี พี ไอ เป็น หนึ่งหกศูนย์ โอเค อย่าลืมมาตั้งค่าหน้าจอนะ เอฟ พี เอส สามสิบ อ่ะ Scene Setting ตัวนี้ Brightness ตั้งไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค แล้วก็ไปที่ Other Other อ่ะ Enable Root ตัวนี้ให้เปิดไว้ โอเคครับ อ่ะ พอตั้งค่าเสร็จแล้วก็เปิด Instant ขึ้นมา โอเค อ่ะ Instant สิ่งที่ต้องมีใน Instant ก็คือ สอง แอปนี้ ก็คือ มี Line Ranger กับ Root Explorer อ่ะ เดี๋ยว ไปโหลด Root Explorer ก่อนละกัน วิธีโหลด ให้เปิดเบราว์เซอร์ก็คือข้างล่างใช่ไหม คลิกเบราว์เซอร์ อ่ะ เต็มจอ อ่ะ แล้วก็ ค้นหาไป Root Explorer เอ พี เค นี่ อ่ะ พิมพ์ตามนี้ Root Explorer เอ พี เค จากนั้น ไปเอา ตัวเวอร์ชันไหนดี เอาเวอร์ชันนี้ ลิงก์ที่เป็นไอคอนนี้ อ่ะ โหลดมา Root Explorer เอ พี เค อ่ะ นี่ดาวน์โหลดปุ่มสีฟ้าอ่ะผมไม่โหลดนะ ผมมีละ โหลดแล้วก็ติดตั้งมาด้วย ส่วนอีกอันนึงที่ต้องมี Line Ranger เวอร์ชันล่าสุดก็ ไปที่ Google Play ไม่ใช่ App Center ผิด อ่ะ ไปที่ Play Store Play Store ค้นหา Line Ranger อืม เราจะใช้เวอร์ชันล่าสุด อ่ะ แล้วก็กดเปิด อ่ะ ระหว่างที่เปิด Line Ranger แนะนำครั้งแรกให้เข้าเป็น ไม่ใช่ครั้งแรก สำหรับ Emulator ตัวโคลนตัวหลักของเราเนี่ย เราจะเข้ารหัสหลักไปก่อน เข้ารหัสหลักไปก่อน โอเคนะ เพื่อโหลดข้อมูลให้ครบเรียบร้อย พอเราเข้ารหัสหลักโหลดข้อมูลเสร็จแล้วก็ปิด Line Ranger ไปเลย อ่ะ ต่อไปเราไปที่แอป Root Explorer อ่ะ Root Explorer เข้ามาแล้วก็มันจะมีสองแท็บเนาะ เราไปที่แท็บฝั่งซ้าย แล้วก็กด กดสามขีดด้านซ้ายบน ไปที่ Home อ่ะ จากนั้นให้หาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Data ตัวนี้ เข้าไป แล้วก็ไปที่ Data อีกรอบหนึ่งเห็นไหม เข้าไป จากนั้นเราจะเลื่อนไปข้างล่างสุดเลย อ่ะ เพื่อหาโฟลเดอร์นี้ com dot line corp lgrgs ตัวนี้ มันคือโฟลเดอร์ของ Line Ranger เข้าไป แล้วก็เลื่อนไปข้างล่างสุดเลย คุณจะเห็นว่าจะมี อ่า share per fs เอ๊ะ share p file ตัวนี้มั้ง อ่ะ เข้าไป อ่ะ เลยเห็นโฟลเดอร์ เอ้ย ไม่ใช่โฟลเดอร์ ไฟล์หน้าตาแบบนี้ อ่ะ กดเลือกหนึ่งอันไปที่ขวาบน เลือกทั้งหมด ลบ กดถังขยะ delete ทิ้งเลย อืม พอลบเสร็จแล้วก็ปิดทุกอย่าง ปิด instant ด้วย instant กาทิ้งได้เลย รอ อ่ะ เราจะได้ตัวโค้ดหลักของมาละ เราจะเปลี่ยนชื่อได้ไหม เปลี่ยนชื่อไง rename มา rename เป็น main แล้วกัน main อ่ะ ตัวหลักเราจะไม่ยุ่งกับมันอีกแล้ว กดที่สามจุด แล้วก็ไป copy เอาตัวอื่นมา ไปโคลนหน้าจอมาปึ๊บ อ่ะ โคลนมาสองจอ อ่ะ ปล่อยมาโคลนไปก่อน เรามาดูที่บอทอ่ะถ้าคุณโหลดบอทมาคุณจะได้ไฟล์ zip แบบนี้เนาะ ให้คุณคลิกขวา ไปที่ extract file กดโอเค แตกไฟล์มาที่นี่ โอเค แตกไฟล์เสร็จแล้วจะได้โฟลเดอร์มาตัวหนึ่ง เข้าไปในโฟลเดอร์ไฟล์บอทปึ๊บอ่ะ มันจะมีหน้าตาแบบนี้ โฟลเดอร์หลักๆที่จะใช้ก็มี input output เอาไว้ใส่ input เอาไว้ใส่ ไอ ดี ใหม่ output ก็เป็น ไอ ดี ที่บอทมันเล่นเสร็จแล้ว แล้วก็อันนี้คือตัวบอท ส่วน updater เอาไว้อัปเดตบอท สมมุติมีบอทเวอร์ชันใหม่ อ่ะเดี๋ยวเอามาดู ถ้าเราเข้าบอทก่อน เปิดบอทขึ้นมา มันจะให้กรอกอีเมล อ่ะคุณก็ใส่อีเมลไป อ่ะใส่อีเมล เดี๋ยวรอสักพัก อ่ะ นี่ ถ้ามันมีเวอร์ชันใหม่ มันจะแจ้งเตือนแบบนี้ ก็คือ update available มีเวอร์ชันใหม่ ถ้าคุณกด yes กดโอเค มันจะปิดโปรแกรมคุณ แล้วไป อ่ะ ถ้าคุณจะอัปเดตทำยังไง ให้ดับเบิลคลิกที่อันนี้ updater dot exe เพื่ออัปเดตบอทอ่ะ ดับเบิลคลิกไปเลย แล้วก็รอมันโหลด แล้วก็แตกไฟล์เอง อ่ะ พอมาเสร็จแล้วมันจะปิดหน้าต่างไปเอง อ่ะ พออัปเดตเสร็จแล้วก็เปิดบอทขึ้นมาใหม่ อ่ะ ใส่อีเมลอีกครั้ง ใส่อีเมลไป อ่ะ แล้วได้บอทมาละ เดี๋ยวจะอธิบายแต่ละปุ่มให้ ดูซ้ายบนก่อนแล้วกัน แถบด้านซ้าย เวลา เวลาตรงนี้คืออายุเช่าของคุณ ถ้าคุณเช่ามา สามสิบ วันก็จะเป็นเลข สามสิบ config อ่าที่หัวข้อ config config เราจะใช้ในการตั้งค่าบอท ก็จะมีอีเมลของคุณนะ แล้วก็มี setting อ่ะ setting ตัวนี้ไว้ตั้งค่า เราจะตั้งค่าหลักก็คือ end stage ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ อืม ก็คือเล่น หนึ่งร้อยห้าสิบ ด่านกับตัวนี้ อ่ะสำคัญเหมือนกัน ก็คือ Ranger in team ตั้งไว้เลข ห้า ก็คือตั้ง Ranger หน้าทีม ห้า ตัว แต่ถ้าตั้งเลข สาม ก็ตั้ง สาม ตัว แนะนำให้ใช้เลข ห้านั่นแหละดีละ เราจะตั้งค่าแค่ตัวนี้ อ่ะ ด่านที่เล่นจบกับ Ranger หน้าทีม หลักๆ มีแค่นี้ อืม input input นี่คือโฟลเดอร์ input นะก็เอา ไอ ดี มาใส่ ก็ไป copy ไอ ดี มา เอา ไอ ดี มาใส่ใน input แบบนี้ แล้วก็ output เวลาบอทมันทำงานเสร็จจะอยู่ใน output โอเคนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดบอทมาก่อนถึงจะเห็นข้อมูลที่เหลือ บอท สตาร์ทมาสองจอ อ่ะ โอเค พอเราเปิดหน้าจอมาแล้ว ให้กด start เอ ดี บี เพื่อหาว่าจะเจอจอหรือเปล่า กด start เอ ดี บี เพื่อหา อ่ะ ถ้ากดไปสักสองสามรอบแล้วมันไม่ขึ้นให้กด kill server หนึ่งครั้ง อ่ะ แล้วก็มากด start ใหม่ สักสองสามรอบ อ่ะ เนี่ยขึ้นมาละ อันนี้คือจอ emulator ของเรา เนาะ select all ก็เอาไว้เลือกหลายๆจอ start bot ให้อันนี้จะให้บอทมันเริ่มทำงาน stop ก็คือให้บอทหยุดทำงาน start home เดี๋ยวเราจะใช้ในหน้าฐาน เนาะ หน้าฐานแบบนี้ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ start home นะ start home ปุ่มนี้นะ มันจะใช้ในหน้าฐาน เนี่ย หน้าฐานแบบนี้ แต่ถ้าเป็น start แบบสีเขียวๆปกติ มัน start ในหน้านี้ หน้าหลักของ emulator เนี่ย โอเค ต่อไป auto setup อ่ะ อันนี้เราจะใช้ในตอนโคลนจอมาครั้งแรก ก็คือที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้เราเพิ่ง copy จอมา แล้วก็กด start setup ครั้งแรกเท่านั้น อ่ะ เดี๋ยวรอมัน start setup เสร็จ พอมัน auto setup เสร็จแล้วมันจะหยุด อ่ะ มันจะกลับมาหน้านี้ พออยู่หน้านี้แล้วเราก็รันบอทได้ละ ก็คือไปเอา ไอ ดี มาใส่ใน input อ่า นี่มี ไอ ดี อยู่แล้ว เอา ไอ ดี มาใส่ แล้วก็กด start bot ได้เลย แต่มันก็จะเล่นให้คุณตาม config อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ด่านที่ผมใส่ อ่ะ ก็กด start bot แล้วก็เดี๋ยวจุดสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือ เอ๊ะ อ่ะ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ให้คุณกด ตัวข้างล่างนะ remember choice แล้วกด allow ให้มัน เกิดจากอะไร ผมไม่แน่ใจ เราจะเปิด root permission แล้ววะ device setting other เอก็เปิด root ให้แล้วนี่ เก็บไม่เป็นไร ถ้ามันขึ้นก็ให้กด allow choice นะครับ